สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูยอดฮิตที่กำลังดังในแอปพลิเคชัน TikTok ในตอนนี้ครับ นั่นก็คือคาราเมลคัสตาร์ดสูตรนึ่งครับ ซึ่งผมเองก็ทนกับความแรงของเมนูนี้ไม่ไหวครับ จนต้องมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อาจจะมีเพื่อนๆบางคนที่ไม่ได้เล่นแอปพลิเคชัน TikTok ถ้าอยากรู้ว่าทำง่ายและอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการทำคาราเมลกันก่อนครับ วันนี้ผมใช้พิมพ์ขนาด 2 ปอนด์ครับ ผมจะใส่น้ำตาลทรายลงไป 4 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 50 กรัมครับ วันนี้ผมอาจจะตื่นเต้นกับเมนูนี้เลยลืมถ่ายขั้นตอนการใส่น้ำตาลลงไปครับ โดยเราจะใช้ไฟอ่อนๆครับ เราจะเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลของเรากลายเป็นสีคาราเมลครับ ขั้นตอนนี้เราจะไม่คนครับ ค่อยๆเอียงให้น้ำตาลทรายของเราละลายทั่วถึงกันครับ วิธีการทำคาราเมลครับก็จะมี 2 แบบครับ มีแบบแห้งและแบบเปียกครับ ที่ผมกำลังทำอยู่เป็นแบบแห้งครับ ซึ่งแบบแห้งน้ำตาลทรายของเราจะละลายเป็นคาราเมลเร็วกว่าแบบเปียกครับ และก็จะเสี่ยงทำให้คาราเมลของเราไหม้และขมได้ง่ายครับ เราต้องหมั่นเช็คและใช้ไฟอ่อนๆครับ พอเราละลายน้ำตาลทรายจนเป็นคาราเมลสีเหลืองทองประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ และข้อแนะนำคือเพื่อนๆจะต้องกลิ้งคาราเมลให้ทั่วทั้งพิมพ์ครับ จากนั้นเราจะพักในส่วนของคาราเมลทิ้งไว้จนเย็นครับ แล้วระหว่างนั้นเราก็จะไปทำในส่วนของคัสตาร์ดกันครับ ก่อนที่เราจะไปทำคัสตาร์ดกันแนะนำให้เพื่อนๆตั้งน้ำเอาไว้ก่อนครับ เพื่อเอาไว้สำหรับนึ่ง เมื่อเราทำตัวคัสตาร์ดเสร็จแล้วน้ำก็จะเดือดพอดีครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำในส่วนของเนื้อคัสตาร์ดกันเลยดีกว่าครับ โดยเราจะใช้โถปั่นครับ แล้วใส่ขนมปังลงไปทั้งหมด 4 แผ่นครับ แบ่งให้เป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ครับ แล้วใส่ไข่ไก่เบอร์ 2 ทั้งหมด 6 ฟองลงไปในโถปั่นครับ แล้วตามด้วยนมข้นจืด 1 กระป๋องครับ หรือน้ำหนักประมาณ 400 กรัมครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ยี่ห้อตามชอบได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะตามด้วยนมข้นหวานครึ่งกระป๋องครับ หรือชั่งน้ำหนักประมาณ 150 กรัมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากก็ใส่มากได้ครับ และยี่ห้อก็สามารถเลือกใช้ตามชอบได้เลยครับ ส่วนตัวผมเองก็จะเลือกอันที่ถูกสุดครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีกลิ่นวานิลาก็สามารถเติมลงไปได้ประมาณ 1 ช้อนชาครับ แต่วันนี้ผมเองจะไม่ได้ใส่ครับ ส่วนผสมของคัสตาร์ดมีเพียงเท่านี้ครับ จากนั้นเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดครับ เมื่อเราปั่นจนส่วนผสมละเอียดและเข้ากันดีแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมไปกรองครับ เมื่อคาราเมลของเราเซ็ตตัวดีเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถนำเนื้อคัสตาร์ดมากรองใส่ลงในพิมพ์ได้เลยครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีกระชอนหรือที่กรองครับ เพื่อนๆสามารถเทเนื้อคัสตาร์ดลงในพิมพ์ได้เลยครับ แต่ถ้าเรากรองก็จะทำให้เนื้อคัสตาร์ดของเรามีความเนียนยิ่งขึ้นครับ ถ้ากระชอนของเราตาถี่ก็จะกรองยากนิดนึง แนะนำให้ใช้ไม้พายคนเป็นลักษณะประมาณนี้ได้ครับ เมื่อเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันเลยครับ ขั้นตอนในการนึ่งผมแนะนำให้เพื่อนๆต้มน้ำให้เดือดก่อนที่เราจะนำคาราเมลคัสตาร์ดลงนึ่งครับ แล้วก่อนที่ผมจะปั่นเนื้อคัสตาร์ดผมได้ต้มน้ำเตรียมเอาไว้แล้วครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดพอดี สามารถนำคัสตาร์ดคาราเมลของเราลงนึ่งได้เลยครับ เวลาที่ใช้ในการนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีครับ ให้เช็คสุกอีกครั้งหนึ่งครับ พอเรานึ่งจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คสุกกันครับ โดยผมจะใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นจิ้มลงไปครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ถ้าไม่มีเศษไข่นมติดมาที่ปลายไม้ลูกชิ้นก็แสดงว่าสุกดีครับ จากนั้นผมก็จะยกคาราเมลคัสตาร์ดพักไว้บนตะแกรง พักทิ้งไว้สักประมาณ 20-30 นาทีครับ พอเราพักจนครบเวลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำมาออกจากพิมพ์กันครับ วิธีการเอาออกจากพิมพ์ก็ไม่ยากครับ ใช้มีดค่อยๆกรีดขอบด้านข้างจนรอบครับ และเพื่อนๆจะต้องกรีดหรือแซะให้ชิดขอบมากที่สุดครับ แล้วเราก็จะนำคาราเมลคัสตาร์ดมาคว่ำใส่ลงบนจานเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะลุ้นนิดนึงและแนะนำให้เพื่อนๆระวังมากๆครับ เพราะถ้าเราทำหลุดมือจะต้องนั่งร้องไห้แน่ๆเลยครับ ผมอาจจะวางได้ไม่กึ่งกลางสักเท่าไหร่ครับ จะขยับก็ขยับไม่ได้ครับ รับรองพังแน่ๆ ผมขอถอดพิมพ์ออกเลยแล้วกันครับ และในที่สุดผมก็ทำสำเร็จแล้วครับสำหรับคาราเมลคัสตาร์ดของเราในวันนี้ครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับ แถมยังหอมกลิ่นคาราเมลมากๆด้วยครับ เดี๋ยวผมจะนำไปตัดแบ่งเป็นชิ้นแล้วมาดูว่าเนื้อด้านในจะเนียนและนุ่มขนาดไหนครับ เนื้อขนมของเรามีความเนียนและนุ่มเด้งมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปลองชิมดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับคาราเมลคัสตาร์ดสูตรนี้ครับ มีความหอมคาราเมล เนื้อเนียนนุ่มละมุนลิ้นครับ และหวานกำลังดีครับ มีความอร่อยลงตัวกว่าที่ผมคิดไว้ครับ แถมวิธีทำไม่ยากและวัตถุดิบก็หาง่ายครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำตามผมแนะนำเลยครับ สูตรนี้รับรองอร่อยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ